อุปกรณ์ของเราชุดเดิมค่ะเรามาดูกันอุปกรณ์ของเราชุดเดิม นะคะการทดลองคราวที่แล้วทำให้นักเรียนได้รู้ว่า นะคะไฟฟ้าเป็นพลังงานรูปหนึ่งไฟฟ้าสามารถทำงานได้ นะคะไฟฟ้าสามารถทำงานได้ไฟฟ้าสามารถทำให้หลอดไฟ สว่างได้แล้วไฟฟ้าจะนำมาใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้อย่างไรนะคะมีการทดลองให้ดูนะคะ มีอุปกรณ์ให้เหมือนเดิม ขอใช้ถ่านเป็น2ก้อนแล้วกันนะคะมีถ่านไฟฉายมีรังถ่านถ่านไฟฉายเป็นแบตเตอรี่นะ แบตเตอรี่นะคะอย่าลืมนะแบตเตอรี่ก็คืออุปกรณ์ที่ใช้เก็บประจุไฟฟ้ามีหลายรูปแบบในรถยนต์ก็มีแบตเตอรี่นะนักเรียน รู้ป่ะคะ ในรถเครื่องก็มีนะนักเรียน อันนี้รู้เปล่าคะ กลับบ้านเย็นนี้ไปแกะรถเครื่องดูเลยไอ้แบตเตอรี่อยู่ตรงไหนนะ พ่อยืมไขควงก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปแกะรถเครื่องพ่อดูหน่อยสิแบตเตอรี่อยู่ตรงไหนนะโอดี้นะ ไปแกะรถเครื่องพ่อดูนะคะหรือรถยนต์มีพ่อแบตเตอรี่รถยนต์อยู่ตรงไหน หรือแม้กระทั่งกุญแจรถนักเรียนกุญแจรถที่มีรีโมทยิงปิ๊บปิ๊บ มีแบตเตอรี่อยู่ค่ะในกุญแจรถนะคะในกุญแจรถ นะคะหลายรูปแบบนักเรียนหลายรูปแบบนะคะแต่ว่าบางทีก็จะเป็นกลมๆเป็นแท่งๆเป็นสี่เหลี่ยมนะคะอ้าวมีถ่านไฟฉายมีรังถ่านสำหรับใส่ถ่านไฟฉายแล้วก็มี หลอดไฟ แล้วก็มี สายไฟ นะคะเอาละเดี๋ยววันนี้เรามาต่อลองต่อหลอดกันนะคะขอ เลขที่ วันนี้30เลขที่30มีไหมเอ่ย ขอเลขที่1ห้อง1ค่ะ เลขที่1ห้อง1มาแล้วนะคะลองต่อดูแล้วกันจากประสบการณ์ที่มีนะคะจะต่อได้หรือเปล่านะคะจะต่อได้หรือเปล่าลองดูค่ะ ตอกติ๊กตอกติ๊กตอก เห็นไหมเห็นไหม ไม่ธรรมดานะคะไม่ธรรมดาฟึบนี่ สายไฟของคุณครู เหมือนที่หนีบผ้าค่ะกดและปากจะอ้านะคะ บีบและปากอ้าค่ะนักเรียน เดี๋ยวใช้สายนี้ก็ได้ค่ะ สีดำนะสีแดงใช้ได้อยู่ลูก เขาเรียกว่าอะไรนะ สายไฟแบบปากจระเข้นะคะโอเคสายนี้ด้วยค่ะ ดูนะดูนะ เพื่อนกระซิบบอกว่าคราวที่แล้วที่คุณครูสอนนั้นผมไม่สบาย แต่เป็นไงคะ นี่ทำเป็นค่ะเป็นค่ะ เขาเรียกว่า ประสบการณ์ช่วยสอน นะคะชุบตึ๊บนี่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะกดปากให้อ้าหน่อยลูกปากอ้าและคีบไว้ลูก นะคะปรบมือให้กับเพื่อนหน่อยค่ะ น้องทิพย์ยอและนะคะ เห็นไหมคะเมื่อเราต่อไฟฟ้า ครบวงจรนะคะครบวงจรปรากฏว่าหลอดไฟเป็นไง
ติด
หลอดไฟสว่างใช่ไหมคะถ้าเราเปลี่ยนหลอดไฟหลอดนี้ เป็นหลอดอื่นได้ไหม ได้หลอดไฟสว่างไหม
สว่าง
สว่างเพราะอะไร
เราต่อ
เพราะ ทำไมหลอดไฟสว่างเพราะ
ไฟฟ้า
มีไฟฟ้าไฟฟ้าอยู่ตรงไหน
ถ่าน
อยู่ในถ่านค่ะเก่งมากเลย นะคะถ้าใช้หลอดใหญ่กว่านี้เราต่อกับถ่านหลอดไฟจะสว่างไหมคะ
สว่าง
ถ้าใช้หลอดไฟหลอดนีออนบ้านเราหลอดฟลูออเรสเซนต์บ้านเรานะคะแต่ใช้ถ่านไฟฉาย2ก้อนนี้หลอดไฟสว่างไหม ไม่กำลังไฟไม่พอค่ะ นะคะน้องเสื้อแดงน้องอะไรนะ
การ
น้องกันนะคะถ้าเราใช้หลอดไฟฟลูออเรสเซนต์บ้านเรานะคะแต่ว่ามาต่อกับ ถ่าน2ก้อนนี้ไม่สว่างค่ะเพราะ กำลังไฟฟ้าไม่พอ นะคะกำลังไฟฟ้าไม่พอเพราะฉะนั้นหลอดไฟฟลูออเรสเซนต์บ้านเราจะต้องต่อกับไฟฟ้าบ้านเราแน่นอนค่ะไฟฟ้าบ้านเราค่ะเมื่อต่อเข้าปุ๊บจะทำให้หลอดไฟสว่างเมื่อหลอดไฟสว่างแสดงว่าพลังงานไฟฟ้าเปลี่ยนเป็นพลังงานอีกรูปแบบหนึ่ง พลังงานไฟฟ้าที่อยู่ในถ่านไฟฉายนี้ เปลี่ยนเป็นพลังงานหนึ่งนั่นก็คือพลังงานอะไรคะ พลังงานอะไรคะ พลังงานตรงนี้คือพลังงานแสงเก่งมากเลยปรบมือตัวเองหน่อยค่ะ เป็นพลังงานแสงแล้วแสงไม่ได้มีเพียงแค่สีนี้สีเดียวแต่แสงมีหลายสีค่ะขึ้นอยู่กับหลอดไฟนะคะนักเรียนเวลาไปเที่ยวงานวัดนะคะจะเห็นเป็นสีฟ้าสีเขียวสีม่วงสีแดงสีชมพูนะคะหลากหลายรูปแบบขึ้นอยู่กับหลอดไฟว่าภายในหลอดไฟนั้นเขาจะผสมสารสีอะไรลงไปนั่นเองนะคะได้หนึ่งอย่างแล้วนะพลังงานไฟฟ้าสามารถเปลี่ยนเป็นพลังงาน แสงได้ พลังงานไฟฟ้าเปลี่ยนเป็นพลังงานแสงได้นะคะต่อไปพลังงานไฟฟ้าเปลี่ยนเป็นพลังงานอะไรได้อีกนะคะขอเลขที่1ห้อง2ค่ะ มาหรือเปล่าเอ่ยเลขที่1ห้อง3ไม่มาอ้าวขอออดี้มาเลยแล้วกันค่ะ เพราะวันนี้รู้สึกว่า ออดี้นั่งยิ้มแป้นให้คุณครูตั้งนานแล้วนะคะออดี้บอกว่าให้ทำอะไรมีสิคะในเมื่อเราต่อครบวงจรแล้วมีแสงสว่างเกิดขึ้นพลังงานไฟฟ้าเปลี่ยนเป็นพลังงานแสงแล้วพลังงานไฟฟ้ายังเปลี่ยนเป็นพลังงานรูปอื่นได้อีกด้วยออดี้ลองเอามือไปแตะที่หลอดไฟค่ะ แตะที่หลอดไฟค่ะ รู้สึกเป็นไงคะ เดี๋ยวนะออดี้แตะดูนะ นะคะออดี้ลองแตะอีกครั้งหนึ่ง ออดี้รู้สึกเป็นไง
ร้อนครับ
ร้อนมากไหม
ไม่มากครับ
ไม่มากอุ่นๆนะคะแต่ที่แน่ๆความรู้สึกบอกว่าหลอดไฟหลอดนี้ร้อนนะคะเอาปรบมือให้ออดี้หน่อยค่ะ ขอนั่งค่ะจากออดี้ค่ะชื่ออะไรนะภัควุฒิใช่ไหมคะ มาลองมาแตะดูอีกสักคนหนึ่งนะคะแตะดูค่ะ รู้สึกเป็นไงคะ
ร้อนครับ
รู้สึกว่าร้อนๆนะคะเอาปรบมือให้กับเพื่อนหน่อยค่ะ นะคะแสดงว่านะคะพลังงานไฟฟ้าเปลี่ยนเป็นพลังงานแสงได้ค่ะและพลังงานไฟฟ้าก็สามารถเปลี่ยนเป็นพลังงาน อะไรได้ ความร้อนได้ค่ะพลังงานไฟฟ้าเปลี่ยนได้2รูปแบบแล้วนะคะพลังงานไฟฟ้าสามารถเปลี่ยนเป็นพลังงานแสงได้พลังงานไฟฟ้าเปลี่ยนเป็นพลังงานความร้อนได้ นะคะงงไหมงงไหม ไม่งงถ้าไม่งงนะคะอุปกรณ์ชิ้นนี้คุณครูเก็บนะคะคุณครูเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนจากหลอดไฟเราเปลี่ยนอุปกรณ์ไฟฟ้าของเรานะคะเปลี่ยนจากหลอดไฟเป็นมอเตอร์ที่ติดใบพัดเหมือนเดิม นะคะจากการทดลองคราวที่แล้วเราทำให้เราได้รู้ว่าเมื่อเราต่อเข้าไปมีไฟฟ้าปุ๊บมอเตอร์จะหมุนใช่ไหมคะถ้ามีไฟฟ้าปุ๊บมอเตอร์หมุนแต่ ไอ้ที่หมุนๆเนี่ยเขาเรียกว่าพลังงานอะไรเราลองมาทดลองกันอีกสักครั้งหนึ่งค่ะอ้าวพลอยมา คุณครูลองแกะถ่านซิเพื่อนจะทำได้หรือเปล่า นะคะยิ่งเป็นผู้หญิงยิ่งอยากทดสอบนักเรียนเพราะส่วนใหญ่แล้วนักเรียนชายเขาจะทำเป็นเพราะว่าของเล่นเหล่านี้นักเรียนชายเขาชอบนะคะ ลองดูนะคะ ชึบโอเค ทำไงต่อ หนีบเข้าไป ปากจระเข้แล้วหนีบเข้าไป อีกสายสีหนึ่งค่ะสีแดง หมุนที่หนีบผ้าเคยช่วยคุณย่าตากผ้าหรือเปล่าเนาะ โอเค อ้าวทำไงต่อ วันนี้เราใช้ถ่าน2ก้อนนะคะ แค่แตะๆก็ได้ค่ะ ปรากฏว่าเมื่อต่อครบวงจรเป็นยังไงคะใบพัดเป็นไง หมุนนะคะปรบมือกับเพื่อนหน่อยค่ะ อ้าวน้องพลอยไปนั่งที่นะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะอีกครั้งหนึ่งนะคะกระแสไฟฟ้าอยู่ในถ่านไฟฉายกระแสไฟฟ้าอยู่ในถ่านไฟฉายเราสามารถทำให้กระแสไฟฟ้านี้ทำงานได้ด้วยการต่อเข้ากับอุปกรณ์ไฟฟ้าและต้องต่อให้ครบวงจรด้วยนะคะพอต่อชึบเข้าไปใบพัดหมุนค่ะ ใบพัดหมุนค่ะ นะคะมอเตอร์ทำงานค่ะมอเตอร์อยู่ไหนมอเตอร์อยู่ตรงนี้ค่ะ อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วด้านหลัง นะคะก็มีสาย เห็นไหมคะด้านหลังก็มีสายสายนี้ต่อไปไหน ต่อไปไหน อยู่ด้านล่างค่ะ สายจะโผล่มาด้านล่าง และสายโผล่มาด้านล่างปุ๊บจะต่อเข้าตรงกับที่ เราต่อ เราเสียบ มาให้กระแสไฟฟ้านะคะให้กระแสไฟฟ้าไหลมาตามนี้นะคะเห็นไหมคะแล้วเราก็เสียบตรงนี้ โอเคนะโอเคนะคะ โอเคพอเราเสียบปุ๊บ อ้าว เป็นไงล่ะ หมุนไหม หมุนค่ะการที่นะคะการที่มอเตอร์ที่ติดใบพัดหมุนนะคะทำให้วัตถุเคลื่อนที่ได้ทำให้วัตถุหมุนได้เราเรียกพลังงานแบบนี้ว่าเป็นพลังงาน พัดลมเป็นพลังงานหมุนเป็นพลังงานลม พลังงานอะไรคะ เรียกว่าพลังงานกล ฟังให้ดีนะฟังให้ดีนะตอนนี้พลังงานไฟฟ้าอยู่ในถ่านไฟฉายค่ะเดินทางมาปึ๊บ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 ตามสายไฟปึ๊บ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 แล้วมาที่มอเตอร์มอเตอร์ติดใบพัดนะคะมอเตอร์ติดใบพัดใบพัดหมุนค่ะนะคะใบพัดหมุนเราเรียกพลังงานแบบนี้ว่าพลังงาน กล